ก็ต่อไปนะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะ เขาได้ประชุมการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองพิจิตรค่ะ นางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายสมปองหวังรุ่งวิชัยศรีอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรผู้แทนจากภาคราชการสถาบันการศึกษาคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ก็ได้เข้าร่วมประชุมพิจารณาให้การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดค่ะ
ค่ะในรูปแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องของรูปแบบคณะกรรมการรับรองมาตรฐานรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการผลักดันผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนสำหรับผลิตภัณฑ์ที่พิจารณาการรับรองให้แสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือว่ามผช.นะคะตามกระบวนการรับคำขอของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรจำนวน 22 ผลิตภัณฑ์ จากแบบสรุปผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ จากหน่วยตรวจสอบประกอบไปด้วย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรปรับกลิ่นอากาศชนิดเหลว 2 รายการ ของที่ระลึกมีดเหล็กกล้า 3 รายการนะคะ ผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์จากลวดอีก 1 รายการ ผลิตภัณฑ์พืชผักสมุนไพรแปรรูป 2 รายการค่ะ ผลิตภัณฑ์วุ้นน้ำมะพร้าวอีก 1 รายการนะคะ ผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์จากเศษผ้า 2 รายการ ผลิตภัณฑ์ถักโครเชต์2 รายการ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ลวดกำมะหยี่ 1 รายการ พัดอีก 1 รายการนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกอีก 1 รายการ ดอกไม้ประดิษฐ์อีก 1 รายการ ผลิตภัณฑ์เครื่องเงิน 1 รายการ แล้วก็เครื่องประดับหินสี 1 รายการ ผักและผลไม้กวน 2 รายการ รวมถึงกระเป๋าผ้าอีก 1 รายการค่ะ